วัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกพี่น้อง มา เห็นไหวมือนั้น เขามาอีกแล้ว นี่เฮ็ดข้าวแป้งค่ะ งามเลย เป็นหมูเลยพี่น้องพูนพูนพูนเป็นขาวๆเลยค่ะพี่ ปูนไปหัวพูน วาด มันหมานค่ะเฮ็ดข้าวแป้งหรือว่าเฮ็ดขาวดินเด้อค่ะพี่น้องนี่ เก็บเลยแม่ ใส่ตาใส่ตาเก็บใส่ตา นี่ค่ะ เก็บ
บัง
อะไร
แม่เดินไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้พอ เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเลย พุ่นพุ่น เก็บเลยแม่เก็บเลย เอาเลยแม่ พี่พี่พี่อีก ตูม
แม่งรถจอดไหนอ่ะ
จอดอยู่ฝั่งนู้นแล้วพ่อ
มอเตอร์ไซค์อะ
ใช่
ที่มันคู่กับแม่อยู่เมื่อกี้นี้แม่มาเปล่าวะเนี่ย
เอาเก็บ เก็บรัวๆเลยค่ะพี่น้องหลาย พุ่นพุ่น
บังใบไม้อยู่ แม่
<laughs>
แค่เก็บแป๊บเดียว
เอาแม่
ไม่ทันแล้ว
โอ้หลายค่ะพี่น้อง
นี่ขนาดดินแห้งแล้วเนี่ยเนาะเขา
เก็บมาเรื่อยเลย
มันจะเกี่ยวข้าวมันจะกินแกงเห็ด
มาเจอพอหักเด้อค่ะพี่น้องพอหักไม่หัก มาพอเพิ่นพอดีเลย <laughs> นี่
มันจะ
เก็บจิละ งามๆเลยพี่น้อง มีคนเขาก่อนว่าได้ เห็นหมูบักไงเลยมือหนึ่งบัดบ้าทางผีบัดบ่ค่อยเห็น
ของเฮาเก็บมื้อนั้น
เฮ็ดได้หมู่หนึ่งบาวสวิตโทรมาว่ารถเสียค่ะต้องเมื่อเฮือนก่อนเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยเฮ็ดบ่ยางงามเลย เว้นไว้มือหนึงเนาะล่ะเขามาใหม่เฮ็ด ขาวดินค่ะเฮ็ดข้าวแป้งน้ำหมอก ฮะ จังค่อยไปต่ออยู่เฮือนเนาะค่ะพี่น้องเอาไปซ้ำนี่ล่ะค่ะอยู่ป่ามาแป๊บเดียวหนึง <laughs> ไอ้กลับเฮือนล่ะค่ะเมื่อล่ะค่ะพี่น้องไป สิพาไปหาเฮ็ดหยังต่อดอกนี้ พี่น้องกลับมาอีกเทื่อนึงมาหอนเฮือนพี่เจยล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มา สวัสดีค่ะมาเด้อพี่น้องมากินส้มตำ
รถมาแต่ปลาเฮ็ดค่ะพี่น้องแบบว่าฝ่าวแห้งรถเกี่ยวเสียเนาะค่ะ
กินส้มตำน้ำกันเด้อ
กำลังเก็บเฮ็ดเดี๋ยวราคาถ้วยหนึ่งนี่ละแกงหนึ่ง
เห็นเก่ง
เพิ่นผัดโทรถมา
มาซื้ออะไรให้เขาบ่
รถมาเสืออะไรให้เขา
นี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวทนตัวบัดนี้ก็สิมากินสมหงเด้อค่ะต่ออยู่เฮือนพี่เจยเลยค่ะพี่น้องมา
สมหุง เดี๋ยวกับผัก ลืมผัว
แซ่บๆน้ำกันค่ะ
ลุยเลยอ้วน โอกาสบูบูบาบาติ
เออบูบูว่าไปกินมากินลูก
มา
เส้นวีสวัสดีน้ำเดือลูกเด้อโอ้ย สมหงกับเป็นตาเสีย
ว่าสารดีหันหลังใส่กล่อง
แม่จะยังหันหลังไปทางหุ่นติล่ะลูก
นี่
ป้าดอวิทนางว่ามันเต็ม
เออจะหันทางเขาเออ
อวิทนางเต็มจอเลย
โอ้ หันจังสิแม่หันไปทางขางเออ
เออหันแล้วกันกันอะไรคนบ่อยากอายหยังดอกเว้ย
คนในแต่ใหญ่
ก็สิแม่เขานี่เอ้า นี่แหละบ้านๆค่ะ
คนแบบกินหยังก็แซ่บเลย
เอาลงหนู
นะ
คนเลยวะ
เอา
โอ้ยเห็นไอ้
มันเหลืออันเดียวว่าจะซื้อมาสองอัน
อวิทมากินเนื้อดินี่
แม่นอยู่บ่กินดอกแต่ว่ากินหยังมันก็แซ่บนะคนแบบนั้น
เดี๋ยว
อุ้ยต่ำกับต่ำ
เอาเขาสอน
โคโลเนาะกี่สองคนที่มืดหมดเลย
โอ้ยคนเขาผ่าจนอันนี้เนาะ เอากระสอบนะ
มันกับปูเนาะ
เออกระปูเบิดว่าถ้าได้ไปโจกถ้าได้ไปขุด
จงมา
มาจะสมบักฮุ้งพี่นั่งกินสมบักฮุ้งแล้วเขาเอาแล้ว
มา
ไม่
นี่
ลูกมากิน
พักบ้าง
ตำส้ม
มาสมหง
เที่ยวเขาแล้วนะ
กินฮะ
เอาพักไทยเด้อพี่น้อง
เที่ยวเขาแล้วล่ะ
โอ้ยเกี่ยวแล้วกับบ่สมศักดิ์ศรี
วันนี้มา
จะพักหรือผัว
มันได้หน่อย
นะ
ได้หน้าสามไรได้เขา
ที่
สิลืมบ่
17 กระสอบ
ป้าแตน
เอารุด
หลายคน
ป้าแตนสุวัสดิ์เจียวพักค่ะ
รุดหลายเนาะ
แห้งแล้วนะ
โอ้ยแห้งแล้ว
พักอันนี้
จี
17กระสอบ
เก็บมาใหม่ๆเลยมาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากสิพาไปเก็บ
แล้วเขาเรียนงานเดียวเขาว่าบ่ เขาเรียนแล้วได้
โอ้เกี่ยวใส่อันนี้เกี่ยวใส่แต่ว่า
ตรงไหนตรงสากกม่วงอ่ะนะ
บ่เคยกินจักเทื่อ
นะ
โต๊ะกี่บ่ทันได้เกี่ยวกันวันที่
เวลาพี่เจอเก็บมาหากินค่ะก็เลย
โอมารีใหญ่เขาใหญ่
ให้จิ้มมึงมันแสบตัวละค่ะ
20 ตัวนี้เขาบ่ได้ไง
โอ้หน้าโขงเขาบอกไปงามเนาะ
เพราะว่ามันบ่ทันสุกปานใดก็เลยนั่นเอาไว้ยาวๆเนี่ย
เขามานี่ไง
เดี๋ยวมันสิตามคิวกัน
แม่นอยู่
เอาน้ำป้าบอ
เขาจะเอาไป
แล้วคนละแต่ผมว่าตีห้า
น้ำป้าบลูก
บ่มันกินแต่น้ำ
ผมบ่ถึงบ่
เขา
ตำบักหุ่ง
บัวเขาก็ขอ
เออรอดไป
รอดเอาคืนได้วันที่หาวันที่หก
ไปซื้ออยู่สี่แยกมาตำซั่วกันยาก
วันที่เจ็ดจะค่อยมาตก
เออ
เขาไปตากได้มือได้ตากสองมือสามมือ
พี่สอนนะเขาตำให้บ่
นะ
ตำซั่วตำแตงตำสมยังมาเลี้ยง มันอยากก็ซื้อไปสองกับปูตำเต็มพระถาดกินไป
นะ บ้านรอบดึก รอบคืน
รอบแรง รอบแรงรอบแรง
แซ่บ
ไอวิทย์นี่แต่ละมือเบาพ่อ10คำบ่วิทย์
เอาพ่อดู
เบาพ่ออยู่บ่
บ่ได้ยินเสียงเราแล้วมันไปเกี่ยวเขามัน
จังน้อยที่เหลือว่าจะไปหาปอดสิเนาะ
อย่างนี้ เป็นนายาไปหาจับประกอบนายาบ่นายบ่
นะ แม่นบ่
แม่นปล่อยจริงเลยนี่
ไปน้ำแน่
นะ
มันมีบ่สนะ
โอ้สิลงหน้าแต่เพ่งสายเสมอ
เนี่ยเขาว่าเขาเอาเขามารีหน่อยนะวะ
ออกจากนะ เขามารีหน่อยแล้ว
เมื่อเราเขาเราเกี่ยวกับปูอะไรบ่
เราขาสั่นห่วงแล้ว
เขาเกี่ยวกับปู
พอดี
เบิดแล้วเด้
อะไรบ่อาจารย์
ว่ายายเถียนเราลง
เว้นเบิดแล้ววะเขาน้อยเขาเกี่ยวเบิดแล้ววะเหลือแต่ของ
ยายเถียนเราลง
เกี่ยวของยายเถียนนี่ป่ะเขา
เราตัว
ก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าคนบ่ทันได้เขาปูนะว่าซั่นมันเรามีได้หม่องบ่
หน่อย
เกี่ยวเดี๋ยวไปหม่องนึงบ่
ไปลงกับมันรีหน่อยยายเถียนมันแบบ
เออบัดทีนี้ก็ลงเขามารีไงพ่อปีด
ก็แม่นอยู่เพราะว่าเขาพวกนี้เขาบ่เงินดอกเพราะว่าเขา
บัดที่นี่
เกี่ยวหลายล่ะเขาก็ขอเขา
ยายอาจเพิ่นว่ายานบ่มีเขาปลูกผัวข่อยก็เลยว่ามาเปลี่ยนของเฮาก็ได้
เออแม่นอยู่
ค่ะมันสิป่นว่าซั่น
แต่เกี่ยวโซนนี้ก็พ่นนี่ดีแหละสันเกี่ยวของมันยังไง ก็คือพี่นันว่าโอยโส
ตำสมบักหุ่งใส่บักกอก
แซ่บ
บ่เผ็ดแห้ง
บ่ว่าเขาคนหน้าเดียวหน้าเดียว
บ่ทรมาน
เกี่ยวเขามาเรียนใหญ่ก่อนจะไปเกี่ยวเขานั่นน่ะโอ้ยกูบ่หัวดอกว่า ก็คือไปกระปูกิน บ่แม่นคนมีหลายหน้าอยู่
ป่นมันยังไงมันบ่เป็นหยัง เดี๋ยวป่นแต่สีแดงแดงนะ
โอ้ย มึงว่าอย่าว่าเด้อเพื่อสิสุกพร้อมกัน
อืม
ง้อก็ไปหายคือกันเด้อย่าว่าเด้หักคือกันเด้พวกนั้น แต่แม่นอันนี้นำแหน่งอบลงไปแม่งเว้ย มันสุกสองสัน
ไปหาป้ามาเด้อสิป่นให้แจ่วผักลืมผัว
นี่เขา หนาเราบ่แม่นบกหมดหรอวะหนา
มึงบ่บกดอกหน้าปีนี้
แม่นบ่
บ่บกน้ำเด้อ
มันขาแล้วอยู่ดอก ป่า น่ะ ขนาดเราเอาหลอดไปป้องไว้ซื่อๆกบก็ยังเผา
ใส่ละกันกับผู้ผักนี่
นะ ข่อยละอยากเปิดหน้าแย่เอื่อยจนว่า ตอนนี้แม่มันกำลังบก
เอาเห็นบองแล้วแหละ
เห็นเลย
อยู่ไกลๆ
ที่โก เห็นของที่เขา
ไม่บาทได้
โก
ไป เห็นลืมผัวเห็นลืมผัว เห็นลืมผัว
มองจักดอก
เห็ดลืมผัว
มันบ่จัก
ว่าจะกินหลายพักอันนี้เห็นบ่มันหลงหน้าหลงหลังมันกินหลาย
มันบ่จักดอก
มันบ่แต่มันบ่เคยกิน
สาบนี่
งาใหม่นะ
หา
อ้าว
สาบ
ดินพอดีเลยดินมัน
ฮะ
นี่หยัง
ส่วนพักกาบอกที่ว่าหากว่า30 30
นั่งมุกกอง ไฟ โอ้เสียวมาก ปักท่าน
หลา 30
เดี๋ยวเกียบ
มันได้เอามาจังสีนะ
30จุดประมาณเป็น หัวที่มันเป็นอ่อนๆ
เออเป็นเงา อืม อุ้ย สงสัยลูกกูสิแสบแห้ง
แซ่บ
อืม
มันมีการปาก
อืม
มื้อนี้คุณครูคืนเงินออมทรัพย์ให้
นะ
เออครูสิย้ายโรงเรียน
ได้จักร้อยเอามาให้ป้ายืมแน่
นะ500กว่าบาท
อ่ะ
ลูกเราลูกหลานมันจะคนบ่คือพญาถินบ่คนเนาะ
อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ยอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง
มาท่าน
บ่ทันอิ่มดอกหักสิ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะมันสิยาว
แมนเป็นสิอยากนำ สิบาป
ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยพี่น้อง กับพามาแสบมาหน่วยอยู่ งานพี่สาวเจอแล้วค่ะ มาต่อเนาะ โลมาแต่หาเฮ็ดเพิ่นว่ามาเด้อตำสมเพิ่นว่าก็เลย
มากินตำสมเป็นหมูกันเออน้องมากินตำสมเป็นหมูกัน
ก็เลยมาค่ะแม่นเขามีกับปูมาหดนี่สิแจ่มค่ะเดี๋ยวไปหามื้อหลัง
แบบ เอากระปู เอากระปูมาโหดมันมา
ไปหากลกับปูดีกว่า
อืม
เอากับปูมาหด
เอาก็
เอาแล้วไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ สวัสดีค่ะ
หลงสนหลงคำเบาล่ะ
อืม ตรงมือเพิ่ง
ปิดไว้ปิดลูก
ถูกปัญหา